มีคลิปอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ ที่ชาวเน็ตเนี่ยเขาแห่กันไปดูกันใหญ่เลย เป็นหนุ่มคนนึงค่ะที่มีอาชีพไรเดอร์แล้วเปิดเลยเปิดตัวเลขของรายได้ค่ะ พร้อมกับอัดคลิปด้วย ชาวเน็ตเห็นแล้วเนี่ยบอกว่าแหมดูแล้วยิ่งกว่ามองโลกในแง่บวก แต่มองโลกในแง่คูณอีกอะค่ะ
อ๋อก็ดีดีมากขึ้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ดีมากยิ่งขึ้น แต่ทำไมถึงบอกแบบนั้นลองไปดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ
อืม
งานละ20 บาท ถ้าเราได้2งานเมื่อกี้นะครับ2งาน เท่ากับ ก็ประมาณ40 บาทนะครับแล้วถ้าวันนี้เราได้ 10,000 งานนะครับ 10,000 งาน คูณ20เท่ากับ โอ้โห ถ้าเราขับแก๊ปวันนี้ ได้ 10,000 งาน เราก็จะได้เงิน 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้มาดูนะครับผมทำได้แค่2งานนะครับ2รายการได้เงินแค่45 บาทนะครับ ถ้าเราได้2งานเมื่อกี้นะครับ2งาน เท่ากับ ก็ประมาณ40 บาทนะครับแล้วถ้าวันนี้เราได้ 10,000 งานนะครับ 10,000 งาน คูณ20เท่ากับ โอ้โห โอ้โห ถ้าเราขับแก๊ปวันนี้ ได้ 10,000 งาน เราก็จะได้เงิน 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้มาดูนะครับผมทำได้แค่2งานนะครับ2รายการได้เงินแค่45 บาทนะครับ งานละ20 บาท ถ้าเราได้2งานเมื่อกี้นะครับ2งาน เท่ากับ ก็ประมาณ40 บาทนะครับแล้วถ้าวันนี้เราได้ 10,000 งานนะครับ 10,000 งาน คูณ20เท่ากับ โอ้โห ถ้าเราขับแก๊ปวันนี้ ได้ 10,000 งาน เราก็จะได้เงิน 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้มาดูนะครับผมทำได้แค่2งานนะครับ2รายการได้เงินแค่45 บาทนะครับ45 บาทนะครับ แก๊ปวันนี้เราก็จะได้เงิน 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ งานละ20บาท ถ้าเราได้2งานเมื่อกี้นะครับ2งาน เท่ากับ ก็ประมาณ40บาทนะครับแล้วถ้าวันนี้เราได้ 10,000 งานนะครับ 10,000 งาน คูณ20เท่ากับ โอ้โห ถ้าเราขับแก๊ปวันนี้ ได้ 10,000 งาน เราก็จะได้เงิน 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ10,000 โอ้โห
โอ้โห
ถ้าเราขับแก๊ปวันนี้ ได้ 10,000 งาน เราก็จะได้เงิน 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้มาดูนะครับผมทำได้แค่2งานนะครับ2รายการได้เงินแค่45บาทนะครับ งานละ20บาท ถ้าเราได้2งานเมื่อกี้นะครับ2งานเท่ากับ ก็ประมาณ40บาทนะครับแล้วถ้าวันนี้เราได้ 10,000 งานนะครับ 10,000 งาน คูณ20เท่ากับ โอ้โห งานละ20บาท ถ้าเราได้2งานเมื่อกี้นะครับ2งานเท่ากับ ก็ประมาณ40บาทนะครับแล้วถ้าวันนี้เราได้ 10,000 งานนะครับ 10,000 งาน คูณ20เท่ากับ โอ้โห ถ้าเราขับแก๊ปวันนี้ ได้ 10,000 งาน เราก็จะได้เงิน 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้มาดูนะครับผมทำได้แค่2งานนะครับ2รายการได้เงินแค่45บาทนะครับ งานละ20 บาท ถ้าเราได้2งานเมื่อกี้นะครับ2งานเท่ากับ ก็ประมาณ40 บาทนะครับแล้วถ้าวันนี้เราได้ 10,000 งานนะครับ 10,000 งาน คูณ20เท่ากับ โอ้โห ถ้าเราขับแก๊ปวันนี้ ได้ 10,000 งาน เราก็จะได้เงิน 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้มาดูนะครับผมทำได้แค่2งานนะครับ2รายการได้เงินแค่45 บาทนะครับ 10,000 งาน เราก็จะได้เงิน 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ